สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกนะคะ คุณครูรัชนีบุษบงนะคะอาทิตย์นี้นะคะเรามาเจอกันสองเรื่องนะลูกนะ เรื่องอาประเทศ สมาชิกอาเซียนนะคะ เรื่องแรกประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนมีประเทศอะไรบ้าง เวียดนาม อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย พม่า บรูไน ประเทศไทย ประเทศลาว แล้วก็ประเทศกัมพูชา ทั้งหมดมี สิบ ประเทศนะคะ สัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศนะลูกนะ สัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศ แต่ละประเทศขอโทษค่ะ มีเวียดนามก็จะเป็นควายน้ำ สิงคโปร์อินโดนีเซียเป็นมังกรไดโคโม แล้วก็ประเทศสิงคโปร์เป็นสิงโต ประเทศฟิลิปปินส์เป็นกระบือ กระบือนะคะ มันจะไม่เหมือนกับควายนะคะ กระบือ แต่บ้านเราจะเรียกควายว่ากระบือนะลูกนะ ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียก็เป็นเสือโคร่งมาลายู ประเทศพม่า ขอโทษค่ะ เออ โทษ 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 ประเทศพม่า ถูกต้องค่ะลูก ประเทศพม่า เป็นเสือโคร่งเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เสือโคร่งมาลายูนะลูกนะ เป็นเสือโคร่งเหมือนกัน ประเทศบรูไนก็เป็นเสือโคร่ง สามประเทศลูกนะ มาเลเซียเป็นเสือโคร่งมาลายู ประเทศพม่าเป็นเสือโคร่ง แล้วก็ประเทศบรูไนก็เป็นเสือโคร่ง ประเทศไทยเป็นช้าง ประเทศลาวก็เป็นช้าง ช้างเหมือนกันสองประเทศคือไทยแล้วก็ลาว ส่วนประเทศกัมพูชาเป็นกรูปรีนะลูกนะ มีอยู่สัตว์สองประเทศที่เหมือนกันก็คือไทยกับลาวเป็นช้าง ส่วนมาเลเซียเป็นเสือโคร่ง เสือโคร่งมาลายู พม่าเป็นเสือโคร่ง แล้วก็บรูไนก็เป็นเสือโคร่งนะคะ แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ประจำชาตินะลูกนะ ประจำดอกไม้ประจำชาติ มีเวียดนามเป็นดอกบัว อินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ลาตรี สิงคโปร์เป็นดอกเวนด้า ดอกกล้วยไม้ชื่อว่าเวนด้า ฟิลิปปินส์เป็นดอกพุดแก้ว แล้วก็มาเลเซียเป็นดอก ผู้ละหง ประเทศพม่า เป็นดอกประดู่ ประเทศบรูไน เป็น ดอกสานสานชพา พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันดอกสานชพา ส่วนประเทศไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ดอกราชพฤกษ์ที่หน้าศูนย์เด็กเล็กเราก็มีนะลูกนะเป็นดอกสีเหลืองๆเป็น พวงห้อยลงมานะลูกนะหน้าศูนย์เด็กเล็กเราก็มีดอกราชพฤกษ์แล้วก็ประเทศลาวเป็นดอกลีลาวดีดอกลีลาวดีที่ศูนย์เด็กเล็กเราก็มีใช่ไหมคะที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศกัมพูชาเป็นดอกลำดวนนะคะนี่คือประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วก็ เพื่อนบ้านอาเซียนเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ยจะมีฤดูกาลก็คือทั้งสิบประเทศเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะมีสิบประเทศแล้วก็เราเป็นเพื่อนบ้านกันเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะมีฤดูกาลที่คล้ายๆกันก็มีฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวจะไม่ค่อยมีมีบ้างที่อ่าไม่ไม่ไม่หลายวันแค่สองสามวันนะคะที่เหมือนกันก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝนช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงฤดูฝน เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะเป็นไข้หวัดนะคะเด็กๆต้องระวังต้องแต่งกายอะไรให้ เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภัยพิบัติมันก็จะคล้ายๆกันแต่ บางประเทศจะมีภูเขาไฟ ส่วนของเราจะไม่มีนะคะมีแผ่นดินไหว แต่ภูเขาไฟจะไม่มีนะคะภัยพิบัติก็ต้องมีระวังเรื่องตอนนี้โรคระบาดอะไรนะคะโรคอะไรคะลูก โรค โควิดสิบเก้ามันจะเป็นภัยพิบัติเหมือนกันนะคะโรคระบาดร้ายแรงช่วงนี้เด็กๆต้องหมั่นล้างมือด้วยน้ำหรือว่าเจลล้างมือใช่ไหมคะ ใส่แมส ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสตลอดแล้วก็ต้อง เว้นระยะห่างอยู่ใกล้กันไม่ได้เด็กต้องระวังนะคะเปิดเรียนเรามาอยู่ใกล้กันเล่นด้วยกันได้ไหมคะไม่ได้เรามองตากันได้ส่งสายตากันแต่ว่าเรามาอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะนั่นคือโรคภัยพิบัตินะคะแล้วก็ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นก็มีฤดูฝนก็มี น้ำท่วมน้ำหลากฤดูร้อนก็ระวังเกี่ยวกับไฟไหม้นะคะคุณครูก็มาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะอย่าลืม เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือแล้วก็ใส่แมสนะคะใส่แมสเราเตรียมตัวเราฝึกไว้เราใกล้จะเปิดแล้วนะลูกนะคุณครูก็มาฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ